็อกลายลใหม่พงตีในเฟซบุ๊กเฮ็ดเงหื้อน่เนาะมันมือนนีมาเฮ็ดในกคนะมันแสังเมื่อเฮ็ดเฟซบุ๊กในเฮ็ดตีมึงเฮ็ด่นคาะเฮ็ดตีมึงใจเฮานี่คนะก็ไมเฮาตมาอยู่มันแสดงมึงไทยาะนเยๆเก็กะดิเยใจใหม่พงบนคณะอย่านบนนั้นเฮาตีก็ลตีใน่ะก็ก็เลไปฮู้ไปมอนี่ก็มาดกัน้นาะโอเควันสุดก็เิเขาดีเพซบป๊กกรรมคนะเิเขามาให้มันถึงนาจีในคาะนะครับต้องไม่โลโก้ันคาะเพราะว่าหมออันดิกมันในเกาะเงดีคะเพราะว่าหมออันดิกมันหมอลูลิกมันก็ ต้องไม่ลู้โก้มันใชนไหมคะต้องไื icas, ่องหมายมันใชนไหมคะเนาะมันจะมีจื้อมันเลย่องหมายมันอยู่บางแบงมันค่ะนะมันจะเหมือนกันค่ะเนาะเพาก็ไหลขึ้นค่ะไหลขึ้นนิดๆไหลขึ้นอีกก็มาเตียบดีห่างหมักโซ่ในค่ะเนาะเทียเข่าดีในกำค่ะในค่ะเนาะกำไม่ก็มาเตียบดีในค่ะมาเตียบดีห่างหมักโซ่ในค่ะเนาะน่คะตัวดีๆค่ะเนาะเตี้ยนี่ห่ามักโซ่เทียเข่าดีในค่ะเนาะเทียเข่าดีในคลองในค่ะเทียบเข่าไกลไหนกำไม่ก็ไหลขึ้นค่ะเนาะไหลขึ้นที่ะไหลขึ้นนีีีกก็มาเตตตยนิดมีหังงหกกาซอค่ะเนาะ เทียบกตีภายในทางกากซ้อนกันเนาะตีเปลี่ยนหางฮูกกุ้นเนี่ยเทียบกับตีในก้มกันนะเป็นขั้วไหนนะครับก็ไม่ก็มาเตียแถวที่สองคับเนาะมันจะมีอยู่สี่แถวครัเนาะเทีขากับตีแถวที่สองนี่ครับเส้นในในเปลี่ยนไมายพงครับเนาะในเปลี่ยนไมายพงเขาเดี๋ยวมีสองอันครับย่างเปิดว่าพงหนึ่งลูกในมันมันใส่เลยสองซิมครับเนาะมันใส่ได้ไมายพงเขามันใส่ได้สองอันขนาดเนาะอันนี้ก็อีเมลครับนะมื่อเขาเขียนใหม่ๆนั่นเขาใส่ไมายพงก่อนก็เลยเป็นจังขเาสั่บเข้าสัง อันนั้นเฮาใส่อีเมลกะให้เจ้าก็เคยใส่หมาพุงไว้หลังก็ได้เนาะหมายพงใเฮาใส่มนันเพราะว่าเฮาเข้าเพจก็อําจังนั้นค่ะเนาะเฮาก็ใส่หมพงเข้ากายก็ยหมับใหม่ก็เข้ากง่ายๆขนาดเนาะหมายพงในเฮาติได้ใหมพงอันเฮาใอยู่ตัวเดียวค่ะเนาะอันเพราะว่าเินส่งข้ามาเฮานเฮาใอันอยู่ในต่างเครื่องมันเต็มพันันเนาะเฮาิได้ใอันอยู่ที่ในเครื่องเฮานี่หมายพงค่ะนอีกหมายพงค่ะมี2อันค่ะเนาะในอีเมลก็มี2อันค่ะมนันเข้าอกที่ใน a c e อ ขึ้นเขาใหม่ๆในใจไหนก็เลยค่ะเนาะใจอีเมลอันไหนก็เลยค่ะดีในเขากลึกอไค่ะเนาะเขาตีใจหมพวกอันไหนเป็นไม้นึงใจไหมพวกอันไหนเป็นไม้สองค่ะเนาะมันดึกเลยค่ะอันนเตรียมใปันไฟันเนาะคัดโซ่ไว้ไนก็เลยค่ะนี่ใส่ไว้ให้เปลนหางมาโซ่ค่ะนะอีเมล์ก็เหมือนกันค่ะเขาตีใจไหนก็เลยให้เอาอันไหเป็นมนึงก็เลยเอาอันหเป็ไม้สองอะคเนาะพอเปลี่ยนหม้นึงก็เหมือนเชนอ่ะเขาตีไ้ใจอยู่แต่สียนึ่งขนาดเนาะว่าตั้งพิบุกเขาเป็นสงความสงามสีรองรองมาปันเขากันเนาะมันก็ตีเขาม มันมีไมหนึ่งเลยไม้สองขนแต่อันกว่ปีนั้นแก้มันเป็นขนานาะใคหมดเปดก็อะไรก็ะขนาดนัอลอกลหมดก็เตีเข่าไว้นี่ครับเตีเขาไวหนนี่ก็นขนาดน้อนามดเป็ดี่ก็แล้วขนเพาะว่าคยหมดเปดอันนี้เอาเตีเข่าด้วยขนานาอลอกลาปีกไวให้มันเปลี่นหมกซ่ครัเตีเขาที่ไหนเตี๊ยเขาที่หางหมกโซ่ไหนนีครับโปตีไวตั้งหรือให้เปลี่ยนสีสอมในบอกว่าเปลีนหันคนาดนะโปรเตียตั้งในเอ้ยกอดะ ก็ไม่เตเขาตั้งใจให้เตะเขาตีหามักโซ่ในโอ้ในอสีเข้าขนนอแผ่พันค่นนะอันนี้มันเปลนควอมลลองใหญ่คันนเพราะว่าเปิ้ลหู้อันนี้ก็บอกว่าเปิ้ลเขากะรีก็เล่นได้ง่ายๆ,ๆคันนเตีเป็นพวกเขายันเปิ้ลนันตีมในปันลไฟ่หู้อีกค่นะเป็นอียก้ตามใจเขาไปตื่นเต้นในปั้ลู้ครับผมไม่ใจไปได้คนนอก็ไม่เพราะว,าวา่าเคใส่ใหม่ๆค่ะนะนะครับตีใส่มันตั้งหรือเปลี่นตีสใส่ใม่พวงันนอตั้งใ่เปลี่นตีใส่อีเมลคะ่ะเขาหมดเปลี่ยนอีเมลเก่าในข ก็ใส่ไม้พวงเขาติดในก็เตีขาดิสี่สก็คด้นะก็ไม่อีเมลค่ะเตียขาตดนะครัเขาใส่อีเมลเขาในก็เขาก็ใส่ไมขข้รับพิพัวติดในก็เตียว e e เขาไิใไมดดนมันก็ไลอ่อเาเนาะไล่ใส่มันกมยาดซีด่ะ